ที่ว่าเขาบ่ต้องใหญ่หรอกเขาเด็ดบุกม่วงไปนั่งกิน
ถ่ายเลยนี่ถ่ายถ่ายเลยนี่
โอ้ อี
สวัสดีครับ
อี
มื้อนี้เรามีภารกิจครับมาตึกแห
เย่
ในหนองสระ หนองสระไผ หนองสระลุงครับลุง หนองสระลุงกับป้า เลิกบ่ เบิ่งระดับความลึกของน้ำครับ
ไปจับบอลเลย
วิธีตรวจสอบเขาก็พุ่งลงไปตัว ปู๊ยและ จิ้มลงเชียงกันลึกตัวเนาะ
งัดตรงงัดตรง
นั่นดิก็ซ้ำหนึ่งพันบอลพันบอล
มันเอียงมันเอียงลงแนวนี่
มันขั้นลง
ชิป
มันเอียงลงแนวนี่
มันขึ้นที่แน่ได้วะ
เขาก็เอามือขุดขุดขุด
เจใบน้ำเป็นมั้
บัว
อืม
นี่ดิเขาก็เอาอันนี้มาฝังดินไว้เวลาสีขึ้นเขาก็จึก
ดิ่งลงดิ่งลงบ่
มันแหย่ลงดินนี่แหย่ลงตมเลย
ไปโดดโดดก่อนโดดก่อน
โคตรร้ายเลยปลา
นี่เจ้าของสระเจ้าของสระ
หลายอยู่
ไปโดดโดดโดด
โคตรโคตรร้ายเลย
บ่จมบ่จม
ช่องไหนเฮ้ย
ใส่ปลาน่ะ
ยูทูบเบอร์ช่องไหนช่องไหน
ต้องมิก
ยูทูบเบอร์
ตัดได้ป่ะนี่
ต้องปิด บ่หอนวะ
ยังไม่ได้ปลาหน่อย
เปล่ามันกำลังมาอยู่โอ้
ใส่ปลามิแต่
แล้วมันก็สิง่ายกว่า
นั่นเด้ มันกำลังมาอย่าป่าอย่าป่า
โอ้
เจะโค้งหันละเว้า
อืม
ซับประมาณพันหนึ่งแล้วมั้ง
เอาไปได้เอาไปได้
เอาเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาเลย
เลยเอาวาน
แตกวะเนาะ
บ่แตก
เสือกของซะเนาะ
มึงบ่เคยวานผมบอกด้วยดิ
บ่แตก
เออนั่นเห็นบ่
อาหารเต็มเต็มเลย
ตึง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 
อาหารเต็มเต็มเลยบอล
ลงไปแล้วบอก
ลงไป
ลงนี้
ลงไปแม่
<laughs>
มันเหลือคือหัวมันเหลือ
อู้อู้อู้ปลาใหญ่ต่ำ
ว่าอย่างไรมีแต่ขี้ตม
ว่ามีแต่บ่หิน
มีแต่ขี้หิน
โอ้
ขึ้นบ่เนาะท่าน
อู้
ลุงไทยมันก็เห็นแบบเดียวเด่นเส้นเดียวกันกับมึงนั่นแหละ
ตกเด้อ
อ๋อที่เพิ่นเอาเมื่อกินมื้อนั้นน่ะ
หินบอลมองเป็นปลา
เอ๊ะ
โอ้ติด
เจ้าจงลงไปงม
บายบาย
บายบาย
โอ้ยน้ำโค้งมึงยังลงได้ไหม
เอาเขาต้องจับไปดีไว้เลย
น้ำโค้งเด้อ
เอาลงมันบอกเป็นหยังดอก
ลำโค้งน้ำหนักมันนี่บ่คือกันด้วยบอล
มีอันนั้นปะ
โอ้ยมันยังเย็นแหละนี่แต่มันกูมีอันว่องโกมเนี่ยกูสิโล่งลอยเลย
แทบ แล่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 
อีหยังคือวงกลม
วงยาง
แล่
เออเจ็บตีนเออ
เกี่ยวเข้าใจในความหมาย
อืม
โอ้
อืม
มันลึกเลย
อืม
เหี่ยว
ไปยังยังลงน้ำเขา
ลงไป
รีบบ่
<laughs>
ลึกเลย
คลิปนี้นะครับอ่าผมกำลังมาหวานปลาอยู่นาป้าของ
หวานปลา
หวานแห
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวน้อยๆนะ
ต้องทำเขียดนี่
เอากูขึ้นนะ
ก็เสือขึ้นมาดิล่ะ
เออ เออ
สีลงแล้วพัดขึ้น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้แจ็คกำลังที่ลง
เอออย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้า
เอาแหขึ้นแล้วเอากูขึ้นก่อน
ไปไหม
เอ้ยมีอยู่
เฮ้ยได้อยู่
นี่เนาะ
เอ้ย
ไม่เห็นตาเด้
นี่ตัวจักตัวนะ
อืม
โอ้
ยีด
น้ำเห็นบ่
เย้
ของ
เอาฉันขึ้นหน่อย
เอาสันขึ้นสันขึ้นไม่ได้สันต้องไปขึ้นตรงแจ
คนขึ้นมาได้
ฉันขึ้นไม่ได้มันสั่น
นั่นเห็นบ่ได้แล้วอีเมตได้บ่
คนขึ้นมาได้
เอาย่างอีกย่างนี่ใช้มาดึงเอากูอีก
ไปแม่ลง
เดี๋ยวก็แหคืนเลยจ้าดูกัน
เอาไป
โอ้ยเกือบ
โอ้ยแหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออได้แฮละทีมไอบอล
อืม เอาคู่มาทีมคู่หุ่นคู่ตั้งยกสีดำผล
โชคดี
ใช่ไหมลูก
เอาไก่จี ปลายังเขาเอิ้น
ปลาจระเม็ด
ปลาจีล่า
จระเม็ด จระเม็ด
เรียวอ่ะ
อืม
เอามามาคู่มาลูก
ขึ้นมาสิแปด เอ้ยกิบถ่ายเสีย อือหือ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 
ก้างกระดูกได้หรือเปล่า
แมนอะไร พอเมื่อตอนนี้
ว่าได้ขึ้นเบิ่งจากรูปการละ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
จะละเม็ด
ปลาจระเม็ด
ปลาเปื่อนดิน
ปลาเปื้อน
เอา
มันแต่ว่ากะละมังแดงคุณมาใส่ เอาเอาออก
ถ่ายยูทูบ
ถือลงอีกเดี๋ยวป้าไปเอากะละมังมาใส่
เลยเก็บ
เออเห็นปลาแล้วก็เอาแต่ปลาเอาคนเลย
โอ้ยมันก็อยู่ในหาดแล้วมันก็สิว่าหนีอยู่
โอ้ปลายัง
มันเล็กเลยมัน
ปลายังนี่บอล
ฮะ
กดบ่
บ่แม่น
ปลาขาว
บ่แม่น
อ่า
ปลาอยู่ใน
มันขาวหนูโตได้เลยนั่น
ปลาตะเพียน
โบแมนต้นน้อยๆนั่นแม่แม่
มึงดับ
ได้โยนระเบิดไป
อิหยังนี่
อือ
เป็นโรค
ปอดบวม
เฮ้ย
ลูกมันบ่
มันอยู่ในน้ำโดนพอด
ไข่มุก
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 บ่
บ้าบ้านไหนอยู่ในน้ำโดนพวดเป็นลูกเออเออ
อิหยังนี่
อ้าวต่อไปจะเป็นพานจากว่านนะครับ
เว้ยซ้อมกันเนี่ย
อ่าไม่ต้องซ้อมท้ายเลย
อะไรวะเนี่ย
จะได้พ่อคลิปโตอยู่บน เดี๋ยวไว้ผมกับป้าคนร้ายนะเนาะ
อืม
ไปจ้างเอาทางจีเด้อ
อะไร
ไอ้จักสีทองแฮ่ลงไปมันอยู่ไอ้จักมีน้ำมันหรือยัง
เปรี้ยวน้ำมันมา
ข้างใน
เล่นเป็นซ้ำกันเนี่ยนะ
เอาเราปั้นถิ่มเลยอ่ะ
ดื้อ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 
เอากลางเลยไอ้จักแบบกลางมองนั่น เด้อ
เฝ้าแล้ว
คุณ
ไปอยู่กับ
กลาง
เอาเลย เอาเลย
หนึ่งสอง
จับบ่เป็นตะแตก จับสั่นโพดมันต้องวานแห้งรอบ
ขว้างระเบิดไปแล้ว หนึ่ง
พูน
ไป
โอ้ของแข็ง
เป็นสุดเลย
อืม
ไม่
ให้ถิ่มลงเลย ยานคนมาหลัก
นี่เด้นี่เด้
ต้องใส่ยานคนมาหลักถิ่มไม้ลงสาย
เบิดตีเลยนี่นะ
คุณนะโอ้ย
มา
โอ้ยออกหมดเลยปลา ก็เดี๋ยวเอาใหม่
ลืมถอน
นี่ กูเบาผู้เดียวอยู่คุณ
ยูทูบแบนเด้ไอ้จัก
เป็นยัง
ถอดเสื้อ ติดเหลืองเลย
ปะตองปะตอง ปะตองบักไงหนึ่ง
ปลาตองหรือใบตอง
เอ้ย
หากระยากยางกระเหยียบหิน
โอ้ย น้ำก็เลิก
เอ้าบ่ได้อีก
หินก็แหลม ปลากับโมมี่
ไอ้บอล ไอ้บอลนอนนี่นั่นแหละ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย
มาจอย
ดี เอาไปมึงสิตกลงมาแล้วกูนะ
ก็บอกถูได้แล้วค่ะดึง
เอออย่าว่ามือต้องอีก ดู
พูดนั่นแหละโออาอาอันป่าอันนี้ลงค่ะ
เฮ้า
เอ
คุณ
อ อันเดี๋ยวมองลงพุ่นมองลง เขามีที่ให้ลงตรงนั้น
เลือกเลยนะเอ้ยกิบ
สิ่งที่คุณเห็น คือพุงจริงๆไม่ใช่พุงแสดง
เฮ้ยมีอยู่ตัว
ได้หนึ่งตัว
ตัวเดียว
ปลาเรือง ปลายัง
ปลาตะเพียน
ปลาหน่อยปลาตะเพียน
โอ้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 
ปลาขาว
คือเกล็ดขาวงามแท้
ปลาจีลา
พี่ตาลไว้พี่ตาลไว้
ปลาเจลา
ไอ้บอลลองเอาอีกรอบไอ้บอล
พี่ตาลไว้
ลอง
เออ
ไป
เอา
วืม บัว
โดด
แล้ว
ไปเลย
โดด โดด โดด
เอ็นได้จะแห้งไรจนได้เลยบอลลงน้ำได้
โอ้ย โอ้ยไปไปไป ตาหน่อยหน่อย จับบอลนะแจ็คจับบอล แล้วโนบอลกลับไปน้องนึงไกลดีกว่า
ไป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 น้องไปน่ะ
เดี๋ยวจับ
มันเด็กกลาง เหียงเว้ย
ยังมันขูดขา
เออ
สู้อยู่นิ่ง
เสือกแห้งกันได้ คือวานบ่แตกบอล คือวานบ่แตก เหลือแหหาศอก
ไปฟังดิบอก ไอ้แจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะไปยังไงได้ปะ
เออโอ้นั่นเห็นบ่มันหวานแตกอย่างดี
ไปรถ
บ่ติดเงินเจ้าสู ตอนนี้ก็พ่อเมื่อ
เลิกปะ
บอลบอล ยาบังลั่นไม่ใช่นะ
อืม
ฮะ นี่บางลั่นพ่อ
บางลั่นนำ
เฮ้อ
ตัดตีน ตัดตีน
อยู่บังใด ยางไปเรื่อยน้ำขังปาน
มันเลิกปานนั่นบ่ได้ดิบ่
นี่บอกเออพี่จะต้องมึงมึงเล็งมึงเยอะค่อยๆลิ้นออก ที่นี่บ่
บางลั่นบางลั่นเลยห้อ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 ยไม่ได้ห้อย ยังสิเขาไปอยู่ปลาดุก
มามี
เอาเหยื่อมาลงอยู่
ลงมาแม่ลงอ่ะ
อืม
มันต้องนี่
ไอ้บอลสูงเนาะ
ลงมาเบ้อบ่เสีย
ไอ้บอลว่าผมเป็นความสูงไอ้บอล
มามี
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เออ
เออ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ไป
เอาวางไว้ในมุมให้มัน
รุ่นเจรุ่นรุ่นรุ่น ตัวยัง
บุหินไอ้จักเป่าโหด
ตัวยังวะ ตัวยังวะ
บอกอะ
โอ้ยใหญ่มันก็บอกเกินกระบอก โอ้ย
เออ
ออกออก เททางพี่เททางพี่เททางพี่ มันติดอันนั้นมัน เอ๊ะสั่งลง สั่นลง
ผิดหวังว่ะ ผิดหวังว่ะ โคตรผิดหวังเลยว่ะ โคตรผิดหวังอ่ะ
มันกับบุเกินถอมันดอก ทิมลงไป
ว่ามันว่ามันขาดผมยัก
ฮะ
ทิมลงไปบ่
เอาไปใส่
ทิมแล้วมาเก่านั่นแหละ
มองได้เนาะว่าได้ดิ
ทิมเลยทิมเลยก็ทิมลงไป
มันวิ่งเลยนี่
อ๋อมันปลาเป็นยังไงนี่อ๋อจะเป็นเขาปลาดุกปลาบูเรียกเขา เออมามาคือปลาดุกปลาบู เห็นบอกเออบ่ต้องเอามาเกี่ยวจ้ามองงูแห่ ขอปลาบึก
ใส่เสียงเอฟเฟกต์กันยัง
มันมันตึกตึกอยู่ว่าคันเห็นอยู่ตัวหนึ่งแล้วมันก็ไปแล้ว
มาเลยเว้ย เขาจะยกมือเขา
อืมเฮ้ยอ๋อคิดว่าเอาอยู่ข้างนอกเอาอยู่ข้างนอกบ่
ทำไมสูง นะสูงสูงมันขอทาน โอ้ยแห่บ่เลย
เอ้ย ประเภทเดิมล้วนๆเลย
ไป เอาไป พี่มาพี่เพี่มาพี่
เอ้ยมีตัวใหม่เว้ย
เป็นโมเกี่ยวเดียว
อ้าวบอกเขามีมนต์ อย่างมารอมาฮะรอมา
เออ
มือนี้บ่มีม่อนบ่มือนี้
อืม
มือนี้คนหลายม่อนหรือบ่ศักดิ์สิทธิ์
ขี้ต้มใช่ปะ
ไปได้มันก็ห้อง
อือ
ปู
เห็นบอกมันมันเครื่องมันอยู่เป็น
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆ
กลมๆบ่เครื่องปลาอยู่มันสังเกต ห่างไปนั่น
ออกเลย
เงียงเลยคมเลย
จึ๊ก
ใจเย็นเจเดินมาแหละ
บอกโดนุด
ให้
อืม
บอกโดนุด
ตอนนั้นถึงในเดียวเออสิเป็นลม
มันมีแห้งเน่เน่เน่
เดี๋ยวผู้บางคนเพิ่นอยากเห็นคือได้นั่นเพิ่นอยากให้หมู่ว่าลงได้นั่นไปบ้าง
อย่า ไอ้บอล เปียก คือ
นายมึงหาใส่กุ้งต่อ
ยังสิเอาต่อ
โอ้แทงหมูเขาปลาตัวนี้
ไปเจละ นี่ไปทั้งเบิร์ดเลยของเจ เจหาเอง
เออไป
ไป
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมครับขอบคุณครับ เอาส่องเสื้อมาตรงไหนอ่าจากซาแนลบ่
ฮะ เออ
จากซาแนล
ไว้สนะ
ตึกสามสี่บาทเอาคู่ให้ได้นี่
ครูป้าครูป้ามามา ป้าไปไปใส่อาหาร
โอ้
โอ้
ยอืม
การลงโค้งต่อ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับกราบกราบ
หัวขึ้นรถ กลับขึ้นรถนี่ล่ะ